ออมความรู้ ออมวิชา ออมปัญญา ormschool
ความรู้ดีๆ จะฟรีเสมอไป มาเถอะครับ มาช่วยกันสร้างคลิปความรู้ดีๆ เพื่อคนรุ่นนี้และคนรุ่นต่อไปให้ถึง 1 ล้านคลิป สนับสนุนความฝันนี้ได้ทางมูลนิธิ ormschool บริจาคผ่านธนาคารกสิกรไทย ประเภทออมทรัพย์ ชื่อบัญชี มูลนิธิ ormschool เลขที่บัญชี 151-8-66332-8 คำตอบของโจทย์ข้อนี้คือ เมื่อเราเป็นผู้ให้ ทุกคนจะได้รับแบบไม่รู้จบ
อ่ะข้อนี้บอกว่าการดำน้ำลึกของนักดำน้ำจะสวมเสื้อชูชีพ สำหรับ ดำน้ำลึกโดย ต่อเสื้อชูชีพกับถังอากาศสำหรับเติมอากาศเข้าไปในเสื้อหรือ ปล่อยอากาศออกจากเสื้อ เพื่อช่วยควบคุมการลอยตัวในน้ำ ขณะที่นักดำน้ำต้องการดำลงไปในน้ำ ต้องควบคุมอากาศในเสื้อชูชีพอย่างไง และ ขณะที่นักดำน้ำลอยตัวขึ้นสู่ผิวน้ำแรงพยุงของน้ำเมื่อเปรียบเทียบกับน้ำหนักของ นักดำน้ำเป็นอย่างไร กำหนดให้ไม่คิดแรงต้านอากาศของน้ำ ที่กระทำต่อ นักดำน้ำ ทีนี้น้องต้องรู้ว่าการที่ ดำน้ำลงไปเนี่ยกลไกของเขา คือการที่เขาจะ ทำให้ อากาศ ออกจากเสื้อ เพื่อที่จะดำน้ำลงไป แล้วเวลาเขาดำน้ำขึ้นเวลาเขาจะลอยตัวขึ้นเหนือผิวน้ำเนี่ยเขาจะทำการ เอาอากาศเข้าไปในเสื้อ เพื่อให้ร่างกายลอยขึ้นทีนี้เพราะอะไรทำไมถึงต้องทำอย่างนั้น เราก็จะสามารถอธิบายโดยใช้หลักของฟิสิกส์เนาะ ก็คืออย่างนี้ เวลาการที่เราปล่อยอากาศเข้าไปในเสื้อเนี่ยนะ สมมติว่า เรามีเสื้อชูชีพ เสื้อชูชีพ เวลาเราใส่เสื้อชูชีพอ่ะ มันจะทำให้ตัวเราลอยเหนือน้ำถูกไหม ซึ่งในเสื้อชูชีพเนี่ย ข้างในเสื้อเนี่ย มันจะมี อากาศอยู่ถูกป่ะก็คือทำให้เสื้อพอง ยิ่งเสื้อมันพองเยอะเนี่ย อากาศยิ่งเสื้อมันพองเยอะเนี่ยนะ เราก็จะลอยตัวในน้ำได้ดีขึ้นถูกปะเพราะอะไรถึงเป็นอย่างนั้นเพราะว่าเวลาอากาศเข้าไปในเสื้อที่ทำให้เสื้อพองแล้วเนี่ย มันทำให้ ปริมาตรหรือ V เนี่ย มันเพิ่มขึ้น นี่แหละคือกลไกหลัก ของการลอยตัวในน้ำคือปริมาตรนั่นเองปริมาตรคือคีย์สำคัญในการที่ทำให้เราสามารถลอยน้ำได้ เนาะ เพราะอะไรถึงเป็นแบบนั้นเพราะว่าถ้าน้องมาดูจากสูตรที่เรารู้ก็คือสูตรแรงลอยตัวเนี่ย ก็คือแรงลอยตัวคือ FV เท่ากับ rho VG ถูกไหม ซึ่ง ไอตัวที่ เป็น V ตัวเนี้ยคือปริมาตรถูกปะ ปริมาตร แล้วก็โลเนี่ยคือโลของน้ำ ไอตัวโลเนี่ยคือความหนาแน่นของน้ำ ซึ่งความหนาแน่นของน้ำเนี่ย มันมีค่าคงที่ เนาะอันนี้เป็นค่าคงที่ แล้วก็ G เนี่ยก็คือความเร่งโน้มถ่วงของโลก ก็เป็นค่าคงที่เพราะฉะนั้นน้องจะได้ว่าไอ้สองตัวเนี้ยมันเป็นค่าคงที่หมดเลยโล กับ G เนี่ย คือ ค่าคงที่ โลกับ G คือค่าคงที่ถูกไหม ทีนี้ ถ้าโลกับ G เป็นค่าคงที่แล้วเนี่ย แสดงว่าสิ่งที่ เป็นไปได้ที่จะเปลี่ยนแปลงได้หรือลดลงได้หรือเพิ่มขึ้นได้เนี่ย ต้องเป็นตัวเดียวเท่านั้นก็คือตัว V ถูกไหม ตัว V ที่สามารถ เพิ่มหรือลดก็ได้ เพราะฉะนั้นเราเลย รู้ว่า V เนี่ยคือตัวสำคัญในการกำหนด แรงพยุงถูกปะ แรงพยุงมันก็เลยขึ้นกับ V ซึ่ง V ก็คือปริมาตรถูกไหม การที่ปริมาตรเพิ่มขึ้น การที่ปริมาตรเพิ่มขึ้นเนี่ย ตรงนี้นะการที่ปริมาตรเพิ่มขึ้นเนี่ยจะทำให้ ลอยตัวดีขึ้น เพราะอะไรถึงลอยตัวดีขึ้นเพราะว่าน้องดูนะ V เพิ่มถูกไหมตัว V ตัวเนี้ยเพิ่มขึ้นใช่ป่ะ FB มันก็เพิ่มขึ้นถูกไหมเพราะ FB เนี่ย หรือแรงลอยตัวเนี่ยมันแปรผันตาม ปริมาตรหรือ V ถูกป่ะ FB มันแปรผันตาม V ถ้าน้องดูจากสมการเนี่ย FB แปรผันตรงตาม V เพราะฉะนั้นถ้า V เยอะ FB ก็เยอะ ถ้า FB เยอะแรงลอยตัวก็มากถูกไหมพอแรงลอยตัวมากเวลาเราอยู่ในน้ำเนี่ยมีแรงลอยตัวเยอะๆเนี่ยเราก็สามารถลอยได้ถูกป่ะเพราะแรงมันดันขึ้นมาแรงลอยตัวเนี่ย มันจะมีทิศดันขึ้น สมมติว่านี่น้ำ นี่ คนอ่ะ ให้เป็นสี่เหลี่ยมแล้วกันเนาะ แรงลอยตัวเนี่ย ยิ่งเยอะเนี่ยมันก็จะยิ่งดันให้เราเนี่ยลอยได้ถูกไหมถ้ามันไม่มีแรงลอยตัวคอยดันขึ้นเราก็จะจมถูกป่ะจมตามน้ำหนักของเราเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยแรงลอยตัวยิ่งมากยิ่งทำให้เราลอย ซึ่งแรงลอยตัวมันก็แปรผันตามปริมาตรเห็นปะ แปรผันตามปริมาตรจากสมการนี้ เพราะฉะนั้นจากโจทย์เนี่ยคือเขาบอกว่านักดำน้ำเนี่ยนะ ทำการดำน้ำลงไปถูกป่ะถ้าขณะที่ ดำน้ำลงไปในน้ำตรงนี้ ขณะที่ดำลงไปในน้ำ การควบคุมอากาศของเสื้อชูชีพต้องเป็นยังไง น้องก็ต้องมาคิดละ ถ้าจะดำลงไปในน้ำเนี่ย สมมติว่าจะทำให้วัตถุก้อนเนี่ย จมลงไปในน้ำเนี่ย ก็ต้องพยายามลดแรงลอยตัวถูกไหม ต้องพยายามลดแรงลอยตัวหรือ FB ต้องพยายามทำให้ตัวเนี้ยน้อยๆซึ่งการที่จะทำให้ FB น้อยๆเนี่ย ก็คือการที่เราต้องไปลดปริมาตรถูกปะ ก็คือการที่เราจะต้องไปลดปริมาตร เพราะฉะนั้น ขณะที่ดำลงไปในน้ำปั๊บเนี่ย ต้อง ลด V ต้องลด V ถูกไหม ถ้าลด V FB ก็จะลดลงจากสมการนี้ FB ก็จะลดลง พอ FB ลดลงวัตถุก็จะตกลง ตาม แรง mg เพราะฉะนั้นการที่นักดำน้ำจะดำลงไปในน้ำต้องทำให้ปริมาตรในเสื้อชูชีพลดลง ถ้าการทำให้ปริมาตรของเสื้อชูชีพลดลงเนี่ย ต้องปล่อยอากาศออกจากเสื้อถูกปะ พออากาศมันออกจากเสื้อตรงเนี้ย อากาศออกไปเยอะๆเนี่ยเสื้อมันจะแฟบถูกปะ ถ้าอากาศมันออกไป อากาศเนี่ย ถ้าออกไปเยอะๆ จะทำให้ ปริมาตรลด พอปริมาตรลดแล้วเนี่ย ก็จะทำให้ตัวเราเนี่ยจมลงไปในน้ำ เพราะฉะนั้นเนี่ย เราก็เลยต้อง ปล่อยอากาศออก ปล่อยอากาศออก เติมอากาศเข้าไปนี่ผิดเลยเนาะ ทีนี้เราก็จะเหลือ2ช้อย แล้วเราก็มาดูต่อไปก็คือเขาบอกว่าแรงพยุงน้ำเมื่อเปรียบเทียบกับน้ำหนัก ของนักดำน้ำขณะลอยขึ้นสู่ผิวน้ำ ก็คือว่า แรงพยุงน้ำเนี่ยเมื่อเปรียบเทียบกับน้ำหนัก ขณะลอยขึ้นเนี่ย ถ้าลอยขึ้นใช่ไหมน้อง สมมติว่าน้องมีวัตถุหนึ่ง กำลังอยู่ใต้น้ำใช่ปะ แล้วมันกำลังลอยขึ้นอย่างเงี้ย ถ้ามันกำลังลอยขึ้นแสดงว่าแรงที่ดันมันตรงข้างล่างเนี่ย กับ แรงน้ำหนักของมันที่ดันลงมาตรงเนี้ย แรงข้างล่างต้องชนะถูกปะ แรงข้างล่างตรงเนี้ยต้องชนะ น้ำหนักของมันเองถูกปะ แรงขึ้นต้องมากกว่าแรงลงถูกไหมวัตถุถึงจะลอยขึ้นถูกปะ พอถูกไหมเพราะฉะนั้นเนี่ย แรงขึ้นมันคือแรงพยุงถูกปะ แรงขึ้นเนี่ยคือ FB แรงลงคือ mg การที่วัตถุลอยขึ้น เนี่ย คือ FB ต้องมากกว่า mg ถ้า FB มากกว่า mg วัตถุจะลอยขึ้น เพราะฉะนั้นแรงพยุงต้องมากกว่าน้ำหนัก แรงพยุง ต้อง มากกว่า น้ำหนัก ของนักดำน้ำ เพราะฉะนั้นข้อที่ถูกก็คือข้อที่2ถูกไหม ข้อที่2เนี่ยถูกเลย โอเคข้อนี้นะก็คือสรุปก็คือเวลา จะ ทำให้วัตถุจมต้องทำการลด แรงลอยตัวหรือ FB ซึ่งการที่จะลดแรงลอยตัวต้องลดปริมาตรเพราะดูได้จากสมการตรงนี้ เนาะสมการตรงนี้เป็นตัวบอกว่า FB เนี่ยมันแปรผันตามปริมาตร ยิ่งปริมาตรลด FB ก็ลด พอ FB ลดตรงนี้ปั๊บเนี่ยวัตถุก็จะ จมลง ใช่ไหม นักดำน้ำก็จะดำน้ำลงไปลึกๆได้ แต่ในขณะเดียวกันถ้าสมมติว่าเราต้องการลอยขึ้น ไปเหนือน้ำเราก็ต้องพยายามเพิ่มปริมาตรให้ได้มากที่สุด ก็คือการ ทำให้ยังไงก็ได้ ให้วัตถุมีปริมาตรเพิ่มขึ้น อย่างเช่นการปล่อยให้อากาศเนี่ยไหลเข้าไปในเสื้อเยอะๆ ให้อากาศไหลเข้าไปในเสื้อเยอะๆ ปริมาตรในเสื้อก็จะเพิ่มขึ้น พอปริมาตรในเสื้อเพิ่มขึ้น FB หรือแรงลอยตัวก็จะเพิ่มขึ้น พอ FB เพิ่มขึ้นเยอะๆปั๊บเนี่ย มันก็จะชนะน้ำหนักหรือ mg ถูกไหม ถ้ามันชนะ mg แล้วเนี่ย มันจะทำให้วัตถุลอยขึ้น เนาะ ตรงนี้ก็คือสิ่งที่ต้องรู้
ออมความรู้ ออมวิชา ออมปัญญา ormschool